จากตอนที่แล้วเราได้รู้ไปแล้วว่ากลิ่นตัวเกิดขึ้นได้อย่างไร และส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะให้ลึกลงไปอีก เกี่ยวกับกลไกการเกิดกลิ่นตัวครับ อย่างที่รู้กันมาจากตอนที่แล้วว่ากลิ่นตัวเกิดจากเหงื่อบวกแบคทีเรีย แต่ที่หลายคนยังไม่รู้คือเหงื่อมี2แบบ แบบที่เหม็นกับแบบที่ไม่เหม็นครับ ต่อมเหงื่อ2ประเภทหลักคือ 1. ต่อมเหงื่อแอคคริน เป็นต่อมเหงื่อประเภทที่ไม่เหม็น กระจายอยู่ทั่วร่างกาย โดยเฉพาะฝ่ามือ ฝ่าเท้า และหน้าผาก เหงื่อชนิดนี้ประกอบไปด้วยน้ำและเกลือเป็นหลัก ซึ่งเป็นเหงื่อประเภทที่แบคทีเรียไม่ชอบกิน ดังนั้นจึงไม่เหม็นครับ และ 2. ต่อมเหงื่ออะโพคริน เหงื่อชนิดนี้เองครับที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นตัว ออกตรงรักแร้ ขาหนีบ และอวัยวะเพศ เหงื่อชนิดนี้ประกอบไปด้วยโปรตีนและไขมัน เปรียบเหมือนน้ำซุปเข้มข้น ทำให้แบคทีเรียชอบกินเหงื่อประเภทนี้มาก จึงทำให้เกิดกลิ่นเหม็นครับ สรุปง่ายๆ คือ มีเหงื่อบวกปล่อยทิ้งไว้นาน เท่ากับแบคทีเรียกินจุใจ เท่ากับเหม็นครับ และวิธีลดกลิ่นตัวมีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำให้สะอาด เลือกเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ทาน้ำมันมะพร้าวบริเวณรักแร้ ซึ่งมีสารต้านแบคทีเรียตามธรรมชาติ หรือจะเป็นการเช็ดเหงื่อบ่อยๆ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ก็ช่วยได้ครับ จำไว้ว่ากลิ่นตัวเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ต้องกังวลเกินไป แค่ดูแลตัวเองให้ดีก็พอครับ และหากใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ